ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เวลากว่า 32 ชั่วโมงนับตั้งแต่ตอนตี 3ที่เกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็โรงงานระเบิดที่กิ่งแก้ว 21 บางพลีสมุทรปราการนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ทีมข่าวของเราครับพยายามสอบถามและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานสาเหตุเบื้องต้นหาคำตอบพร้อมกันในล่าตีแผ่เค้นความจริงครับ
ตี 3คืนวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ชาวบ้านย่านกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการต้องขวัญผวาหลังได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นจนบ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายคนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดโดยไม่มีทรัพย์สินติดตัว ก่อนจะพบว่าโรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกขนาดใหญ่บนเนื้อที่หลายสิบไร่เกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักจนตัวอาคารได้รับความเสียหายทั้งหมดและมีสารเคมีจำนวนมากอยู่ภายใน
รู้ข่าวว่าจะต้องอพยพอะค่ะ น้องเขาก็เลยบอกว่าให้เอาออกมาทุกหมดทุกคนที่บ้านมีใครไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าใครทุกอย่างก็เอาออกมาให้หมดทุกคนค่ะ ถ้าไม่ออกก็จะอยู่กันอย่างนั้นละค่ะ
ของที่เอามาทันมีอะไรบ้างคะหรือว่าก็ไม่ได้เอาอะไรมา
ถ้าเป็นเอกสารมีเอกสารส่วนตัวออกมาที่ต้องติดตัวค่ะ ก็เอาออกมาเท่านั้น นอกนั้นก็ไม่ได้หยิบอะไรออกมาเลย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเหตุที่ร้ายแรงและค่อนข้างที่จะฉุกเฉิน
ปฏิบัติการดับไฟดำเนินมาต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนตามสถานการณ์โดยเน้นใช้โฟมผสมน้ำรักษาอุณหภูมิจุดที่ไฟไหม้ควบคู่กับการขนย้ายชาวบ้านออกนอกพื้นที่โดยประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยรอบรัศมี 5 กิโลเมตรก่อนจะขยับเป็น 10 กิโลเมตรเพราะลมเปลี่ยนทิศ และแม้จะยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้แต่อธิบดีกรมควบคุมมลพิษคาดว่าไฟไหม้ครั้งนี้เกิดจากความร้อน
อยู่ให้ห่างไกลฝุ่นควันไว้ก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆฮะถ้ามีกลิ่นอะไรที่มันเป็นกลิ่นมากระทบจมูกเราแล้วมันไม่ใช่เป็นกลิ่นผิดปกติเนี่ยให้ออกจากตรงนั้นเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่าสารเหล่านี้เป็นสารอันตรายนะครับแล้วก็ถ้าสูดดมไปมากๆนอกจาก ได้รับอันตรายโดยตรงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งในอนาคตด้วย
นอกจากนี้ยังมีคำยืนยันว่าปริมาณสารเคมีในโรงงานมีไม่ถึง 500,000 ลิตรตามที่มีกระแสข่าวและไม่มีการฝังถังเคมีใต้ดิน
เราได้ทำการสอบปากคำผู้จัดการโรงงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ถังที่บรรจุสารเคมีสไตรีนนะครับ ถังเนี่ยขนาดความจุ ประมาณ 20,000 ลิตรนะครับ แต่ว่าคำให้การของผู้จัดการบอกว่า มีสารเคมีอยู่ประมาณ 16,000 ลิตรนะครับ ซึ่ง ในจำนวน 16,000 ลิตรเนี่ยก็มีการเผาไหม้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว
การสนธิกำลังเข้าระงับเหตุครั้งนี้ทำให้ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่กู้ภัยไป1รายหลังถูกไฟคลอกเสียชีวิตหลังจากนี้หากควบคุมเพลิงได้เจ้าหน้าที่จะเร่งสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยรอบและเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดพร้อมกับเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ครั้งใหญ่ของบริษัทที่มีทรัพย์สินรวมมูลค่าเกือบ 7,000 ล้านทีมข่าวช่องวันรายงาน
ขอบคุณคุณนุกภูมินด้วยนะฮะสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรอคำตอบอยู่
ครับ
ทันทีที่มีความคืบหน้าเดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ